สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอคลิปนี้เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวเวียดนามตอนรีวิวน้ำดอกบัวฮอยอัน จริงๆแล้วน้ำดอกบัวสามารถหาซื้อได้หลายที่หลายซอยนะครับตามตลาดต่างๆก็มีหน้าโรงแรมก็มีแต่ว่าเจ้าที่ได้รับความนิยมแพร่หลายก็คือเจ้าที่ตั้งอยู่กลางตลาดเก่านะครับผมขึ้นแผนที่ให้ดูนี่คือชื่อร้านนะครับโหมดฮอยอันผมแปลตามภาษา Google นะครับก็คือเป็นน้ำสมุนไพรตะไคร้อันดับหนึ่งของฮอยอัน ข้างใต้วิดีโอผมเอาลิงก์ location ของ Google Map มาแปะไว้ให้ด้วยนะครับถ้าท่านสนใจก็ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับราคาแก้วละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดองหรือแปลเป็นไทยก็คือ ยี่สิบสอง บาทส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไรไปชมกันในคลิปนี้ครับ
อืม เออก็ทำ เรียบร้อย มาดูสิชิมดูดิ นี่มันมันแพงตรงดอกบัวนะเห็นไหม ทำไมคนกินกันเยอะ เป็นไงน้ำดอกบัวคืออะไร
เหมือนน้ำตะไคร้คล้าย
<laughs> แล้วก็เหมือนกับน้ำผึ้งผสมมะนาวป่ะ
ๆเออเหมือนตะไคร้แล้วก็ใส่ มะนาว
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่นี่คือ
คล้ายๆน้ำอัญชันบ้านเรานะ
เออใช่ไม่
น้ำอัญชันมะนาวอ่ะอัญชันมะนาว
แต่เนี่ยมันคือหลอดอะไรไม่รู้เนี่ยมันเหมือนตะไคร้เลยเนี่ย
เหมือน
คือหลอดอะไร
ไม้ไผ่หรืออะไร
เหมือนหลอดไม้ไผ่สักอย่างก้านไม้ไผ่
หรือข่าหรืออะไรไม่รู้
เออ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
เหมือนไม้ไผ่อะเพราะว่า
อืม
คนเข้าคิวกันเยอะมาก เท่าไหร่นะหมื่นหกพันดอง
สรุปได้ว่ารสชาติดีหอมหวานอร่อยครับกลมกล่อมด้วยสมุนไพรนำด้วยตะไคร้แต่ว่ารสชาติให้เรานึกถึงอัญชันมะนาวนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆแต่หวานไม่มากชื่อในภาษาเวียดนามนั้นก็คือน้ำตะไคร้แต่ว่าที่คนไทยเรียกว่าน้ำดอกบัวเพราะว่าเวลาเขาเสิร์ฟเขาใส่กลีบดอกบัวมาด้วยหนึ่งกลีบนั่นเองครับ